สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อินดี้มารีวิวรถไต่รางนะครับ เป็นรถไต่รางที่แถมกับนมของเอ็นฟา ซึ่งน้องอาร์ตี้นั้นกินอยู่แล้วเขาแถมรถมาให้ โอ้โห มีรถสีอะไรบ้างครับเนี่ยไหนพ่อขอดูหน่อย อันนี้รถสีฟ้าหมายเลขหนึ่ง อันนี้สีชมพูหมายเลขแปด โอ้โห ดูหัวดิครับ หัวเป็นเหมือนลูกบอลเลย แล้วก็มีอันนี้สีเขียว
จ้า
สีเขียวเป็นหมายเลขหกนะครับ ไหนครับ ขอดูวิธีเล่นหน่อยครับ เอาใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วไงครับ โอ้โห มันเป็นแบบนี้ อ๋อ ไว้ในราง อ๋อ อันนี้เป็นตัวปล่อยใช่ไหมครับ หนึ่งสองสามไป อ๋อ อ้าวอ้าวหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวเราลองมาดูเลยครับว่ารถคันไหนมันจะวิ่งได้ไกลที่สุดครับ โอเคไหมครับ เริ่มที่คันแรก สีอะไรครับ
ติดตะปู
สีชมพู โอเค มาเลย โอ้โห สีชมพูมาถึงเส้นนี้เลยครับ อ่า ต่อไปคันที่สองครับ สีอะไรครับ
ที่ปาก
สีฟ้าครับ มาเลยครับ เดี๋ยวครับ ตั้งฉากให้มันตรงๆก่อนครับ โอ้ย คันที่สองไกลกว่าครับ
นั่นนะ
คันที่สามครับ สีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว โอเคครับ ตั้ง ตั้งฝาล้อให้มันตรงๆหน่อยครับ ตั้งรางให้ตรงๆ โอเคครับ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห สีเขียวกับสีชมพูนี่ใกล้เคียงกันมากครับ
นั่นนะ นั่นนะ นั่นนะ
แต่สีฟ้าเป็นฝ่ายชนะนะครับ
นั่นนะ
โอ้โห วันนี้ครับ ผู้ชนะเลิศของเรา วิ่งได้ไกลมาก หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับผม
อันนี้นายได้กับจับไป
อะไรนะครับ
อันนี้นายกับจ๊ะ
ได้กระทะ เอ้า ชนะมันต้องได้ถ้วย <laughs> ทำไมได้กระทะ <laughs> คนชนะต้องได้ถ้วยดิ ไม่ใช่ได้กระทะครับ
นั่นนะ
เดี๋ยวเราลองเอารถ รถไฟ นี่ครับ รถไฟที่เราซื้อจากเซเว่นมา ลองเอามาใส่รางนะครับ ว่ามันจะใส่ได้ไหม ลองดีครับ นั่นครับ โอ้ย ได้เลยครับน้องๆ สุดยอดเลย ไปลองรถของเล่นอันนี้นะครับ
จีจี
รถของเล่นมินิ มินิ มินิคูเปอร์
ว่ามันราคาเท่าไหร่
เอาครับ อ่า ลองดูดิครับว่ามันจะมาไหม
จีจี
โอ้ย มันวิ่งได้เหมือนกัน แต่มันไม่ไกลนะครับ มันสู้ รถที่แถมมาที่เป็นรถแข่งแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยให้มันเรียงกันมา ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้ว เริ่ม มาแล้วครับ สีน้ำเงินมาครับ โอ้โห สีน้ำเงินแรงมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ อาร์ตี้ครับ
จะ
ครับ อืม โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก็เป็น
ฝากกดติดตามช่องอินดี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายที่ที่
สวัสดีครับ
จะดู